สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ พาลงทงลงทาหากบเด้อค่ะเด้อหากบหาเขียด โอ้ทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาล ฤดูนี้ แถวแถวบ้านสาวเจยก็สิหากบค่ะหากบหาปลาขอนแหน่ จังซี่ ทางอุบลเพิ่นก็หาเห็ดบด เอาไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องสิหมานหรือบ่หมานเป็นจังไดก็ เป็นกำลังใจให้สาวเจยกับบ่าววิทย์นำแน่เด้อค่ะไปลุยตากแดด หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ลุย มาแต้มแรกมื้อนี้บ่ขอหลายดอก ขอจักหาแต้ม พอไต่น้ำขึ้นเพื่องขึ้นนี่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 
ได้แล้วครับ
นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่กบกบนอนน้ำ
ต้อง ต้องย่างค่อยๆดิ
นี่นี่นี่กบนอนน้ำย่างค่อยๆ นี่
ต้องย่างค่อยๆครับ
นี่นี่กบนอนในน้ำ
จักสิถ่ายจังไดดอกจังสิ
นี่ นี่ทายจังสี่แหละ
โตกบอยู่กลาง
ทายจังสี่แหละ
จังสิโตกบอยู่กลางอันจอแหม
อืมมันก็จังสี่แหละเล่นกล่องมันบ่
จักสิ
คือคือ
โอ้ยตั้งแต่มันก็ขึ้นยากนี่ ถ่ายกบนี่ อีหลี
อ้าวมาแล้วค่ะแต้มแรกแหกมัน
ฮะ
นี่ มาสั่ง เปล่านะคะ
อ่ะแหกหมันแล้วครับพี่น้อง
กระสั่งสิบแต่บ่หูสิบ เหมือนเดิม เนี่ยทำความสะอาดง่ายนี่ ห่วย เห็นบ่ นี่สิบเอาไว้โดดแล้วมันหูดบ่ได้ เวลาสิใส่ <laughs> หูดจังไดล่ะ อุ้ย นี่มันเสียจังสี่แหละนี่ หูดบ่ได้
จิตตมมันเข้าไป จิตตมมันเข้าไปอันมั้ง
เนาะ ยังหาหน้า
พอแล้วครับ
ก็ต้องเลี้ยว ยังเลี้ยว
อยู่คนละมุมเลยพี่น้องหาคนละมุมคือเก่าหั่นล่ะ
หัวหลายกอกบมันจะบ่ค่อยอยู่ นี่ เห็นบ่ขา โอ
ดึง้ขาออกเลย
ย <laughs> เออ
พ่อปนดีๆเลยพี่น้องตัวซ้ำเขียนโมนี่แหละ
อืม
<laughs> ฮะ ท่านบ่ล่ะ เออไก่อีกแล้วครับพี่น้อง
ไป
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
จากน้ำแหมเจ้าก็จะแม่นไปอยู่ใกล้สั่ง
โอ้กะหาคนละมุมเนาะ
บ่ได้ช็อตเด็ดจักเทื่ออะไรไหลจนเมื่อยดังเหินนี่
อืม อ่ะ
นี่
เออตัวนี้ตัวตรงครับงามอยู่ตัวนี้
อืม
ใครแน่อยู่
เอ้ย
เออ
อุ้ยเหงื่อหย่อยโปกโปกโปก
<laughs>
แต้มแล้วว่าจะเอาหาแต้มแต่ก็มีแต่แต้ม ตาหักตาหัก
หาแต้มบ่ได้ดอกบ่เวลาบ่ได้ครับเวลาของคลิปบ่ได้
แต่คนนะสิเหงา
แม่น ตามจริงเฮ็ดให้ได้ก็ได้พี่น้องเวลาของคลิปนั้นหาโตยี่สิบนาทีก็ได้
เอาถือถือไว้ถือถือสิเคลียร์ให้เบิ่ง เร็ว ขุดไปลาดดูท่าฝุ่นเด้อ นี่นี่เมฟเมฟเมฟ เมฟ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 เปิดเครื่องขึ้น โอ้ย ไปซะเนาะ คือข่อย อืม
นี่จับไว้ดีที่สุดครับพี่น้องจับโลดมัน มันเสี่ยงต่อการโดดแล้วก็บ่ได้กบ
เออมันเสี่ยงต่อการดูดเลยเด้เนาะ
แต่ว่าการถ่ายทำนี่ก็อยากให้ อยากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ นี่คู
เนี่ย อยากให้ได้ภาพที่ออกมางามแหมพี่น้อง
อู้ อุ้ยคู คูคู นี่
อยู่ไกลกันเลยพี่น้องเต็มเต็มบ่สองตัว
ดึง ดึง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  ดึงดึง
เพื่อ
ดึงดึงสองเต็ม
ฮึ
สองเต็มผุนมีผู้มีผู้เพิ่น
เออ
สนใจอยากมาเบิ่ง <laughs> อยากมาเรียนวิชา
วิชานี่
มาแล้วค่ะ
วิชานี่มีมีจบหลายคนอยู่แต่ว่า
จับกบสองมือบ่แม่นจับปลาสองมือ
ครับแต่ว่าไอ้เชิดนี่จบจบหลักสูตรกบไงแต่ว่ากบเปิดเฟื่องนี่บ่ทันได้จบ
จบหลักสูตรแล้ว อันนั้น ว่า เราเอาน้ำดอกเราว่าเจ็บแล้ว
เราบ่เอาเราบ่ถนัด อ่ะไปพี่น้องตามไปลุ้นกันอีกครับ
เพื่อนแล้วว่าแล้วว่า แล้วว่าเล็บสีดำแล้วว่าเปิดเครื่องกล้องไงเบิ่งสิมีบ่
ถ้าช็อตแบบนี้ส่วนมากสิบ่ค่อยเจอครับ ต้องเป็นช็อตบังเอิญ
อืม
ช็อตฟลุก
เนี่ย เดี๋ยว
คือจังว่าหันล่ะครับ
บ่ทันสุด นับศพทหาร นี่ว่าอย่าปิดอย่าปิดช็อตนี่เห็นบ่
เอา บ่ บ่ปิดผมลากย่านลากช็อตยาวโพดแหม
โอ้ย นอนเลียๆเจียๆน้ำนี่
เอาจับ
นี่ ว้ายหีทะเลินอุ้ย
ใส่ใส่พ่อปนครับ
โอ้ยโทษที่
สิเป็นอิหยังก็ตามนั่นเถอะพี่น้อง
มันหลุด มันเมื่อย
แม่นบ่ได้ห้อยคอดอก เอาเอาใส่กระสังไว้
อืม บ่
แดดร้อนอยู่
อะไรเนาะแดด บ่แม่นหิมะตก เอาปนแล้ว กองเชียร์พูดกองเชียร์ กองเชียร์ ไม้ซักขาวมือเมื่อกี้เพิ่นเอาไม้ซักขาวมาเคลียร์สองสามบาทขึ้นไปแล้ว
อืม นี่ ต้องทนปวดหลังปวดเอวจักหน่อยครับ หากบเปิดฟางไต่ฟางนี่
ได้ฝาก
แม่น ทนตากแดดตากลมทน มือขี้ร้ายฝ่ามือบ่งามจั่งซี้
อืม
ต้องรับให้ได้ รู้สึกว่าพออีกแล้ว โอ้ย่างไปจั่งใดน้อ
นี่ เออเออ นี่ ตัวกำลังมึนดื้อ อืม
เปิดออกอีกเนี่ยหม้องหัว
เอากะสนะ
อืมเพิ่นโดดไปโลดโดดไปเบิ่งงัวที่อยู่ข้างหน้า
อืม
อ๋อ อ่า ใส่ปนครับ
ใส่ตะเลาะอีกแล้ว
แม่น อืมนี่ไคแหน่อยู่
หมานอยู่หมานอยู่นี่เหยียบเพิ่งไปตัวถีบเลย
อืมบ่เป็นหยังดอกน้ำบ่บกง่ายดอก นี่
หมาน
โดดลงน้ำพะนะพี่น้อง
หาหมองลงบ่ตก
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก ถือว่าปล่อยๆเพิ่นไปน้ำ
เดี๋ยวก็ขึ้นมาหาเฮาคือเก่า
ตัวนี้ขอโชว์ออฟครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ครับเลย
ปั๊บละมุนละม่อม จับแบบละมุนละม่อมครับมื้อนี้ กบครับ ตัวซ้ำเขียดโม่นี่ล่ะ <laughs> นี่ตัวบ่ใหญ่ครับ เอา คันคูแพงก็ย่านเพิ่นสลบคูแพงมาสองตัวล่ะ ท่านบ่เนาะ
ห่วย
อีพอ ตัวบักยางบิ๊กเลย
ไปหยังจังมันบ่อยากถ่ายวะ เอิ้น
นี่
หนึ่งก็คูบได้เขตอีหมูนี่เขาบ่อยากถ่ายพ่อแล้วแหละค่ะพี่น้องเมื่อยแล้ว มื้อนี้ มีอารมณ์แน่ อ้าวพ่อใหญ่หามไปไส โอ้
หอยไม่หอยมันบ่
ย ไปหาเท่านะ ไปหาเท่านะ ไปหาบักหอยอู้ยบักหอยอยู่ทางปุ่นเด้อหลายหลาย
แต่บ่ครบ
ได้บ้าน อืมว่า
บ้านเดียวกันครับ
อืม พ่อใหญ่
นี่ครับอีกตัวนึงพี่น้อง จับเอา ห้ามๆหลดง่ายๆตัวน้อยๆครับ
นั่นจังสี่ว่า
อ่ะไปครับ
อยากจับอยากบ้าอยู่นั่นแหละ แต่พ่อเพิ่นพ่อเอิ้นเลยมื้อนี้นี่
นี่ ตัวตรงครับ
นี่ อืม
เอามานี่มึงโตผมได้มานี่
โอ้ยสะพอ
สำเร็จนี่แหละพี่น้อง
ไม่กูเรีย
บุ้ยถิ่มก็บ่เสียดายที่นี่รุ่นนี่
บ้าว่าใส่มาหาเฮ็ดหยัง
ว่ามันตัวน้อยเนาะ
ว้าย ไก่ละได้นี่ไผ
ท่านบ่น้อยเนาะ
นี่
ตัวใหญ่ครับ
โอ้ย
โดดออกมา
โดดออกมาคือเกี่ยว
อืม
โอ้ยนำๆเลยบัดทีนี้
ตัวบักยางตรงเลย เออ
<laughs> กบถือเกี่ยวดิกูคนถือเกี่ยวเด้อค่ะ
มันสุดๆคนถือเกี้ยวว่าเป็นหนังครับมันถือค้อนนี่เจ็บเจ็บใน
ว้าย
อันถือเกี้ยวนั่นเจ็บเจ็บเป็นแผลแต่ว่าถือค้อนนี่มันมันมันซ้ำในมันทรมาน อันนี้เรื่องจริงนี่นี่
พ่อค่ะพี่น้องไปเฮือนแล้วหมานอยู่ อืม บ่ได้จุ่มน้ำบ่มีน้ำจุ่ม ถือว่าหมานอยู่สุดยอดลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์กบหน้านี้แซ่บที่สุดค่ะ
อืม หมานหมานที่เก่าครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ หน้าเขาง่ายกับแซ่บด้วยพี่น้อง
ขนาดของไงนี่เลย เปลี่ยนสูตรล่ะ โอ้ยังมีทรงถ่ายอีกอยู่
นี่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 
ถ่าย อุ้ยโอ้ยหนีแล้วนะนั่น
โอ้ย
โอ้ยเอาอีกแล้วมันเมื่อยมันอ่ะนี่
ได้บ่เนาะ
ได้ตรงได้ มันเข้านี้
อืม นั่นไปแล้วพุ่นพุ่น
ไปไป
พี่ข้างหลัง
ให้ ว้าย
ลงหันละ
อุ้ยโอ้ย
นั่น ก่อนกลับครับ
ไปแล้วเมื่อยหิวข้าว
สงสัยมองนี้ครับผมเลยมาเปิดอีกนี่นี่
โอ้ยเจ้าก็บ่เศร้าข้าข่อยเศร้าจะเถื่อเนาะ
นี่เฟื่องกัน เป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้